power amp เครื่องนี้เนี่ย เปิดไฟแล้วมันเป็นไฟแดงนะไฟแดง นี่ไงไฟแดง นี่ปิดแล้วเนี่ย รออีกนานหน่อย เปิดไฟปุ๊บ ไฟแดงเลยอ่า ซ่อมยังไงล่ะเนี่ย ถอดออกมามันก็เป็นแบบนี้นะครับเลยโอ้ว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเลยเพื่อนนะ เครื่องขยายเครื่องนี้โอ้โหโอ้ยอะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้เนี่ยครับเนี่ยโอ้โหแม่ ภาคจ่ายไฟก็มีตั้งสองชุดเลยนะครับนะโอ้โห คลาสดีก็มีตั้งสองชุดด้วยมันต้องจัดวงจรแบบบิดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ขนาดตัวเดียวนี่มันยังแรงนะเพื่อนนะ อ่ายิ่งมามีสองตัวแบบนี้เนี่ยมันยิ่งแรงไปใหญ่เลยเนี่ยโอ้โห แม่ คักอีหลีวะ <laughs> มอดเฟดแบบหลายเลยพี่น้องเอ้ยมันสุดยอดมากซีภาคจ่ายไฟก็สุดยอดก็ทำมาดีมากแจ๋วเลยนะครับนะแม่ เสียอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มันพังอยู่ไฟแดง <laughs> เนี่ยปิดไฟ แหมมันไฟแดงนะครับนะ แม่ จริงๆมันต้องสุดยอดนะซับเบสต้องบึ้มบั่มบึ้มบั่มแน่นอนเลยนะเพื่อนนะ อ่า ทีนี้นะครับ ในกรณีแบบนี้มันก็มีโอกาสที่มันจะต้องช็อตอยู่ที่ภาคจ่ายไฟมันก็แดงได้ภาคขยายมันก็แดงได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องค้นหาจุดเสียนะครับว่ามันตัวไหนมันเสียแน่นะเพื่อนนะ แต่ในกรณีแบบนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลามากมายนักนะครับเพราะว่าต้องรีบเร่งนะเพราะว่าเจ้าของเครื่องเขาก็มา เพื่อที่ จะมาซื้อของแล้วก็เอาตัวนี้มาวางไว้ จะทำไงดีครับ มาหลายครั้งก็ไม่ค่อยได้มันโควิดหนึ่งเก้า เอ่อก็คงจะต้อง เอาง่ายๆเลยดีกว่าก็คือถอดแผ่นวงจรตัวนี้ออก นี่เป็นแผ่นวงจรที่เป็นแนวตั้งอยู่เนี่ย นะเดี๋ยวถอดวงจรตัวนี้ออกแล้วมาดูไฟมันมันจะเป็นยังไงปกติแล้วเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้นะเปิดแล้วแดงเลยนะเพื่อนนะเปิดแล้วแดงเลย เดี๋ยวจะต้องถอดถอดตัวนี้ออก แล้วมาเปิดดูนะครับเป็นแผงวงจรเนี่ย พูดง่ายๆก็คือมันจะเป็นเหมือน ไอ ซี ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกก่อนนะเพื่อนนะ เรามาดูกันนะการถอดก็มีอยู่กี่ขาวเนี่ย หกขาเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดขานะเพื่อนนะถอดวงจรดูดออกมาแล้วกันนะ มันก็ถอดยากพอสมควรอยู่นะครับกว่าจะดูดออกมาได้นะครับนะเพื่อนมันเป็นปิ้นสองหน้านะครับนะกว่าจะถอดออกมาได้ก็ลำบากพอสมควรเหมือนกันโอเคนะครับถอดออกมาแล้วนะครับนะทำความสะอาดด้วยนะครับที่ขาอะไรต่างๆนะครับก็ถอดออกมานะครับ ทีนี้ แล้วทีนี้มัน เพราะว่าไอ้ที่ถอดออกมาตัวนี้เพราะว่ามันก็มีโอกาสเสียนะครับนะผมก็เคยเห็นเสียอยู่ แล้วทีนี้เราก็คงจะต้องมาเสียบไฟแล้วก็ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับทีนี้นี่ถอดออกมาแล้วเนี่ยเอาเปิดไฟนะครับ เป็นไฟสีฟ้าขึ้นมาเห็นไหม รีเลย์ดูดด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแสดงว่ามีปัญหาแล้ว เปิดเครื่องปุ๊บเป็นสีฟ้า รีเลย์ดูดด้วย นะครับแต่จะให้ดังไหมคงไม่ดังเพราะว่าเราถอดออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแสดงว่ามีปัญหาอยู่ในแผ่นนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วอย่าลืมวัดดูภาคจ่ายไฟนะครับทีนี้ภาคจ่ายไฟมันออกมาหรือเปล่านะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมหามิเตอร์ก่อน ดึงกันไปดึงกันมาอยู่ในมิเตอร์เนี่ยสายขาดไปแล้วเนี่ย วัดดูไฟก่อนนะครับว่าภาคจ่ายไฟมันทำงานได้หรือเปล่านะครับเพื่อนนะ การวัดไฟในที่นี้นะครับผมจะวัดไฟที่ไหนดีที่ไดโอดดีกว่านะครับนี่คือไดโอดนะครับ ไดโอดที่ออกจากหม้อแปลงไงครับเพื่อนนะ เปิดเครื่องให้ทำงานก่อนนะครับว่าภาคจ่ายไฟทำงานได้ไหม ถ้าภาคจ่ายไฟทำงานได้มีไฟนะครับมันก็ถึงจะต้องซ่อมตัวนั้นต่อไปนะเพื่อนนะวัดตรงไดโอดนะครับนะไดโอดเนี่ย ลบห้าสิบเก้าบวก บวกห้าสิบเก้านะครับนะถือว่ามีไฟแล้วนะเพื่อนนะห้าสิบเก้าโวลต์เนี่ยห้าสิบเก้าโวลต์นี้ ภาคจ่ายไฟทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอภาคจ่ายไฟทำงานได้เป็นที่เรียบร้อยเราก็มาพิจารณาการซ่อมบอร์ดตัวนั้นนะครับ มันจะติดไหมนะครับ ใช่ครับภาคจ่ายไฟทำงานได้นะเพื่อนนะดูนะ เห็นไหมครับเอาหลอดโหลดมาโหลดโหลดทำงานได้นะครับนะมีไฟติดสว่างขึ้นมานะแสดงว่าโอเคนะครับร้อยมันก็จะถ้าวัดผลรวมนี่ก็ประมาณร้อยกว่าโวลต์นะเพื่อนนะนี่ ร้อยสิบเก้าร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าโวลต์นะเพื่อนนะ นะครับเป็นไฟที่ regulate ออกมาแล้วก็ฟิลเตอร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะมันเป็นอย่างนั้นนะครับนะไอสิ่งที่เราจะต้องซ่อมต่อไปก็คือเจ้าเนี่ยครับ ต้องคลายประจุออกจากหลังจากที่ปิดไฟแล้วก็อย่าลืมคลายประจุออกไปนะครับไม่งั้นมันจะทำให้มิเตอร์ที่เราจะต้องเอามาวัดอะไรต่างๆมันจะเสียหายพังทลายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์นะเพื่อนนะ โอเคครับทีนี้ก็คงจะต้องซ่อมบอร์ดนี้นะครับ ซ่อมบอร์ดนี้ที่จริงแล้วมันต้องวัดไฟนะเพื่อนนะเพื่อหาจุดเสียเนี่ยการหาจุดเสียเนี่ยมันมันก็ต้องเอาสายมาต่อนะเพื่อนนะสายมาต่อนะครับสายมาต่อจากจุดนี้นะครับนะ ที่มันเสียบอยู่เนี่ยแหละนะครับต่อต่อเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเส้นหลายเส้นเลยนะครับพอเราต่อหลายเส้นแล้วปุ๊บเราก็มาวัดไฟมาดูว่า ไอ้พวกนี้มันเสียหรือเปล่านะครับมารวมไปถึงว่า ไอ ซี ตัวไหนมันไม่สร้างความถี่นะเพื่อนนะ นะครับเหตุการณ์มันก็เป็นแบบนั้นนะแต่ทีนี้คงไม่มีเวลาก็คงจะต้องเดาสุ่มในการซ่อมต่อไปเพื่อที่จะให้เกิดว่ามันจะดวงรวดเร็วนะ งานนี้เพราะว่างานนี้ไม่มีเวลาเล่นเลยเนื่องจากว่าโควิด สิบเก้า มันเยอะนะครับช่วงนี้ ผมใช้วิธีการ ผมจะใช้วิธีการซ่อมแบบเดาสุ่มเปลี่ยนอะไร ไอ ซี สองตัวนี้ออกไปเลยนะเพื่อน เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยมีเวลานะดูนะ นี่นะครับบอร์ดเนี่ยเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ แน่นอนอยู่แล้วนะครับเห็นเบอร์ไหมครับเพื่อนอ่ากล้องชัดขนาดไหนก็ไม่เห็นเบอร์มันลบมาแล้วมันลบทำไมวะเนี่ยฮะ แหมนะครับไอ้ที่ลบมาก็คงจะเป็นเทคนิคเพื่อป้องกันการก๊อปปี้วงจรหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะมันลบมาหรือว่าใครใส่มาหาเบอร์ทงเบอร์แทนอะไรใส่มาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหตุผลของการลบไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่ได้คุยกับผู้ที่เขาทำมาก่อนหรือว่าผู้ที่สร้างมาเลยนะครับนะ เราไม่ค่อยได้คุยกันนะครับไม่ใช่ค่อยไม่ค่อยได้คุยกันไม่ได้คุยกันเลยนะครับ <laughs> เออนะครับการถอด ไอ ซี พวกนี้ถอดง่ายนะเพื่อนนะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายนักนะครับ เนี่ยการถอด ไอ ซี พวกนี้การถอด ไอ ซี พวกนี้ใช้ ใช้น้ำยาใช้ฟลักนะครับฟลักนะครับไม่ใช่ยางสนนะครับยางสนจะเป็นก้อนๆนะเพื่อน เนี่ยให้ความร้อนนะครับเนี่ยให้ความร้อนเลย นี่ให้ความร้อนแบบนี้นะครับทั้งสี่ขาพร้อมกันนะเพื่อนนะ ให้ความร้อนมัน หลบควันตะกัวเอาด้วยนะครับเพื่อนนะให้ความร้อนแบบนี้แล้วก็ละลายละลายก็ดันออกไปได้เลยนะครับ อ่า โอ้ออกยากอยู่เว้ยอ่าเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับออกมาแล้วหนึ่งตัวเห็นไหมครับ ออกมาได้แล้ว ทีนี้ อ่าอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเพื่อนนะนี่เลย เนี่ยแบบนี้นะครับ โอ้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  อ๋อตัวอื่นก็จะหลุดด้วยนะเพื่อนนะ บางคนก็ใช้ ที่เป่าลมร้อนบ้างอะไรบ้างก็ดีนะครับง่ายนะครับแต่ผมว่ามันอย่างนี้ผมง่ายสุดแล้วนะเพื่อนนะ เนี่ยเราก็ถอดออกมานะครับ ไอ ซี ก็เป็นแบบนี้อย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะครับนะเพื่อนนะทำความสะอาดด้วย นี่เห็นไหมครับแจ๋วเลยครับทีนี้ เห็นไหมครับน่าจะเห็นนะนะ นี่ก็บอร์ดวงจรแบบนี้นะครับเพื่อนนะ เห็นไหมครับ แต่ว่า ไอ ซี มันไม่มีเบอร์แล้วล่ะ อาจจะเป็น เพื่อนช่างผู้ดำเนินการก่อนหรือว่าผู้ผลิตผลิตมาแบบนี้นี่ก็ไม่ทราบแต่มันเป็น ไอ ซี ออฟแอม นะครับเพื่อน ออฟแอม เบอร์ไหนก็ใส่ไว้เถอะครับมันมีหลายเบอร์อยู่นะเพื่อนนะมันสร้างความถี่นะครับแล้วก็หารความถี่ออกมานะครับนะเพื่อนนะ โอเคเลยโอ้เสียงรบกวน ไอ ซี ผมก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยห่อมาแบบดีเลยนะเนี่ยเออสุดยอดเลย โอ้เขาลองเครื่องตัดเขาเลือกเครื่องตัดไม้เสียงเข้านะครับ เวลาใส่นี่มันต้องใช้ความสามารถในการเล็งแบบดีเลยนะเพื่อนนะ เออผมว่ามันสุดยอดมากเลยนะครับนะ เนี่ยต้องมีสมาธิในการเล็งด้วยนะครับนะไม่งั้นไม่ได้นะครับ ดูขาดูอะไรให้มันเรียบร้อยด้วยนะเพื่อนนะ ดูขาดูอะไรมันเรียบร้อยด้วยเออเวลาใส่เข้าไปนะ โอ้โห ผมว่ามันก็ทำลายสายตาได้เหมือนกันนะครับนะ นี่เลยเห็นไหมครับโอ้แจ๋วเลยครับทีนี้ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่โอเคครับเดี๋ยวผมไปใส่ก่อนไม่ไหวละ ใส่แว่นตาก็รู้สึกว่ามันจะวิงเวียนศีรษะยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้นะครับ ขาไหนเป็นขาไหนวะเนี่ย โอ้นะครับเนี่ยอย่าลืมเคลือบนะครับเคลือบขาเคลือบอะไรต่างๆนะครับเอาตะกั่วเคลือบขาตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อนนะเคลือบขาเคลือบขามันจะได้บัดกรีง่ายนะครับไม่ใช่ว่าเราแกะออกมาจากกล่องเราใส่เลยไม่ได้นะฮะมันจะบัดกรียากนะครับเนี่ยก็เคลือบขาเคลือบขานะครับโดยการใช้หัวแรงนี่แหละครับแล้วก็เอาใส่ตะกั่วหน่อยนึงใส่น้ำยาฟักแล้วก็เคลือบขาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับโอ้ยยังเล็งเซ็งอยู่ ตัวนี้เล็งให้ดีด้วยนะเพื่อนนะไม่งั้นมันจะเอียงเอ่งเซ็งนะเพื่อนนะ อ่าง่ายมากนะครับ ดวกสบายนะครับ ใส่เข้าไปนะเพื่อนนะ บัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ ไอซีตัวไหนเสียงดียังไงก็จัดไปเลยนะครับนะออฟแอมมีหลายตัว อ่าแจ๋วเลยทีนี้ นะครับ อืม เห็นไหม ดวกเป็นดวกเลย ว่าดวกยังสดอยู่เห็นบ่นี่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับว่าไงครับ
ใส่มาย้อนเขาเป็นแก๊สวันซื้อดอก
กันกันโควิดครับกันโควิดกันโควิดแน่เด้อ
อืม
โอ้ยกันเนี้ย
ซุ่มแม่นแท้คือซุ่มผมนี่เฮ็ดงานก่อสร้าง แดดเปรี้ยงๆอยู่คนที่สิตายก่อนนั่นโควิด
โอ้ยโควิดมันตายที่หาสิบสามองศาครับแต่ว่าร่างกายของมนุษย์เฮามันบ่เป็นแบบนั้นนะ อืมมันอยู่ในร่างกายนะครับโควิด ร่างกายมันมีโควิดอยู่ในร่างกายครับผมแล้วก็อุณหภูมิของร่างกายสามารถคุมได้อยู่สี่ สามสิบหกองศาครับแต่ถ้าเกิดไข้มันสิเป็นสามสิบเจ็ดกว่า ตายครับตายตายแท้แน่นอนครับ โอ้ลืมหยุดกล่องตัวนี้
ออกเมื่อเด้อบัด
อืมอืมครับ
อยู่ใกล้กันบ่ได้เด้อ
อยู่ใกล้กันบ่ได้เด้เฮาครับ
โควิด
โควิดครับอันตรายแง่งครับ โอ้ ที่มันโคมันวิดครับโอเคนะครับ แม่เพื่อนมานะครับหลบหลีกโควิดมันยังมาอยู่นะครับเพื่อนนะโอ้ไม่ไหวไม่ไหวเลย แหมทำความสะอาดแบบดิบดีนะครับเพื่อนนะโอ้ บัดกี้ก่อนนะครับนะ กี้ก่อนบัดกี้ก่อน โควิดมานะครับนะโควิดมาแล้วเพื่อนนะนี่เลยนะครับนะบัดกี้ไปเรื่อยนะเดี๋ยวมาลองกันนะครับนะ ทีนี้นะครับก็ ผมได้ทำแผ่นวงจรตัวนี้เอียงไว้เผื่อมันมีปัญหาจะได้วัดไฟมันจะได้วัดได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ใส่ ซี เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปิด power supply นะครับ <coughs> ไม่แดงแล้วนะครับ น่าจะดังแล้วล่ะครับ โอ้น่าจะใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวทีนี้มันก็ต้องเปิดเพลงก่อนนะครับนะ มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้นะครับเวลาเพื่อนๆจะเปิดอะไรก็ต่างก็ลดเสียงมันลงด้วยนะครับเผื่อมันดังแรงเกินนะครับมันจะระเบิดเถิดเทิงขึ้นมานะ รวมไปถึงว่าเรายังไม่ได้ติดแผ่นซิงค์ระบายความร้อนมันจะทำให้มันร้อนมากนะครับเพื่อนนะ ร้อนมากแล้วก็ไม่ได้การนะครับ มันต้องเสียบตรงนี้ ก็เปิดเครื่องครับแล้วลองหน่อยมันจะดังหรือเปล่านะ ตัวนี้คือตัวเร่งเสียงมัน มันก็มีแต่เสียงเบสนะครับ ไอ้ที่ท่านฟังได้อยู่ในนี้มันก็คือเสียงจากมอนิเตอร์ตัวเล็กๆมันก็ไม่มีอะไรนะมีแต่เสียงเบสซึ่งโทรศัพท์ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดเสียงเบสตัวนี้ให้เพื่อนๆฟังได้นะ
รวมเพิ่นว่าแกมักบ่อยลอยบักหอยปังฝ่ายเขาจอย ขั้นสีพันนั้นพ่ออายหาเพียงดอกไม่เงียขั้นว่าเงียดอกเงาคืนนึงนั้นคมปีน้องพิงฟัง
โอเคนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเจอแบบนี้ก็ลองทำดูนะฮะ คือวัดไฟไม่ได้การเนี่ยมันมันจะช้าไปหน่อยนึงนะครับเพราะว่าวันนี้กันโควิดเนี่ยเพื่อนนะผมซ่อมจุดนี้นะครับเปลี่ยน ไอ ซี สองตัวนะครับ ที แอล ศูนย์เจ็ดสอง นะครับเพื่อนนะจัดไปนะเพื่อนนะ ผมคงจะต้องจากไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันเพื่อนนะอ่าต้องสนุกแน่ๆเลยทีนี้
ใส่ใจจังสีเหลียวละโนโนขั้นมันเป็นนกตาลาง บ่เป็นนักตาลางมักสีนงนางสีเลิกนางขั้นแม่นมีนั่นผู้โหร้อนหน้าจังสิกา